เราข้ามไปที่เกาหลีใต้กันบ้างคุณขาจะพาไปดูนะคะเกิร์ลกรุ๊ปสุดสวยน้องใหม่อย่าง aespa ที่พาเอาเพลงใหม่ล่าสุดของเธอนะคะ Next Level ตอนนี้ทุบสถิติยอดวิวของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังคงรักษาระดับความปังไว้ได้อย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มาแรงจัดเลยนะคะ อย่างวง aespa เอง ซึ่งเป็นมาจากสังกัดเดียวกันนะคะ กับวง Girls' Generation แล้วก็ Red Velvet เมื่อล่าสุดค่ะพวกเธอ comeback กับผลงานซิงเกิลลำดับที่ 3 เพลง Next Level ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเพลงนี้พวกเธอก้าวไปอีกระดับสมกับชื่อเพลงเอามากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับเพลง Next Level เนี่ยเป็นเพลงฮิปฮอปแดนซ์ทรงพลังค่ะ ที่ปล่อยออกมาสานต่อเรื่องราวคอนเซปต์แห่งอนาคต ต่อจากเพลง Black Mamba ซิงเกิลเดบิวต์ของ aespa ที่ปล่อยมาเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
และก็ด้วยคอนเซปต์สุดล้ำครับ พร้อมกับการกลับมาของอวตารนะครับที่เป็นอีกหนึ่งตัวตนของสมาชิกวง aespa นะครับจึงไม่น่าแปลกนะครับที่สี่สาววงนี้จะพามิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ครับทำยอดวิวทุบสถิติของตัวเองจากเดิม MV เพลง Black Mamba นะครับใช้เวลากว่า 5 วันนะฮะทำยอดวิวทะลุ 50 ล้านครั้ง แต่กับเพลง Next Level ครับกลับใช้เวลาเพียงแค่ 3 วัน 10 ชั่วโมง 20 นาทีเท่านั้นเองครับ
โอ้ยดูดีเต้นดูพริ้วจะสวยอ่ะ
เนอะ ใช่โอ้โหแล้วดูลายเท่มากเนอะนะสวยจริงนะครับอ่ะรอติดตาม
เนาะ เราไปดูเพิ่มยอดวิวเขาอีกสักหน่อยเนาะ
สักหน่อยถึงแม้จะทำลายสถิติแล้วก็เอาให้มันหนักกว่านี้แล้วกัน
โดยเฉพาะคุณผู้ชายข้างดิฉันแหมเมื่อกี้แม่ร้องครางโอ้โห
<laughs> จะไปกระทืบไรนะฮะโอ้โห
โอ้ยตายแล้วได้ยินเสียงใครครางโอ้โหมาเมื่อกี้
ดีมากทีใครทีมันนะฮะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>